สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูออมอีกแล้วค่ะ วันนี้ เราก็ยังเรียนกันหน่วยครอบครัวสุขสันต์เหมือนเดิมนะคะเด็กๆ แต่วันนี้คุณครูออมจะมาให้เด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมในครอบครัวค่ะ เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านในช่วง โควิด-19 แบบนี้เด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ วันนี้คุณครูออมก็มีเพลงมาให้เด็กช่วยกันร้อง หนึ่งเพลงนะคะ ชื่อเพลงว่าบ้านของฉันค่ะ ไปฟังกันเลยนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากมายพ่อแม่ ลุงป้า ปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอา พี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน อีกรอบนะคะ บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากมายพ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายายอีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมายทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน นะคะปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเพลงบ้านของฉันนะคะ ค่ะ เด็กๆทำกิจกรรมอะไรร่วมกับครอบครัวบ้างคะ เมื่อเด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กทำอะไรกับครอบครัวบ้าง ทำงานบ้าน เด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านหรือเปล่าคะ อันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ เด็กๆนะคะ ช่วย พ่อแม่ทำงานบ้านได้ ต่อไป ทำอาหาร ไหนใครช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำอาหารบ้าง เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปกิจกรรมต่อไป ออกกำลังกาย ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่เด็กๆสามารถทำกับครอบครัวได้นะคะ ปลูกต้นไม้ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ
อ่านหนังสือ นิทาน ไหนใครชอบอ่านหนังสือนิทานบ้างคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันนะคะ ว่ากิจกรรมที่ครูออมเอามาให้เด็กๆดูวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง 1. ทำงานบ้าน 2. ทำอาหาร 3. ออกกำลังกาย 4. ปลูกต้นไม้ และ 5. อ่านหนังสือนิทานค่ะ วันนี้ครูออมก็ยกตัวอย่างกิจกรรม 5 กิจกรรม ให้เด็กๆสามารถนำไปทำร่วมกับครอบครัวในช่วงที่หยุดอยู่บ้านนี้ได้นะคะ เป็นกิจกรรมสนุกๆ กิจกรรมดีๆที่เด็กสามารถทำได้กับครอบครัว ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ การบ้านนะคะ ให้เด็กๆสแกน QR code ทำใบงาน ตามนี้เลยนะคะ โดยการบันทึก QR code นี้แล้วก็เชื่อมต่อนะคะ และเด็กก็นำไปทำ Live Worksheet ส่งคุณครูออมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูออมก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Do ba do ba do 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 ba do.